เราจะมาลองมิตซูบิชิสามสูบนะครับ เค สาม อี ตอนนี้ก็เช็คปั๊มน้ำให้ทุกตัวนะครับอ่าลูกปืนแน่นๆลองน้ำให้ทุกตัวครับผมสวยมากครับตัวนี้ น็อตโอ้ขาวๆอยู่เลยครับถ้อยเสียยังรอยไหม้ยังไม่หมดนะครับเอาฟังเสียงเลย ไป โอ้ตัวนี้มีขาคันเร่งด้วย ตัวนี้มีขาคันเร่งนี่ติดให้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ มาดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนคันเร่งครับ โอ้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป น้ำมันเครื่องขึ้นไปครับเดี๋ยวเดี๋ยว รอยเสียไม่มีควันนะครับดูรอยเสียก่อน ของไหม้หมดจดอ่า ปัง เร่งไม่มีสะดุดครับเอานี้ อ่า ไม่มีไอไม่มีหลวมครับ เดี๋ยว ไป เอาสุดระดับเลยครับ โอ้แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับผมแจ๋วครับ